เมื่อเช้าได้มีโอกาสคุยกับพี่ที่ทำงานเก่านะครับ ก็ถามไถ่สารทุกข์สุขดิบกันตามปกติ แกก็บอกว่าช่วงนี้ไม่ค่อยโอเค งานที่แกทำอยู่ทุกวันนี้ก็ ยากขึ้นเรื่อยๆ โดนกดดันนะครับ แล้วก็ ผลประโยชน์ค่าคอมมิชชั่นต่างๆ ก็น้อยลง ทำให้แกต้องพยายามหาทางลดค่าใช้จ่ายต่างๆ เท่าที่จะทำได้นะครับ ก็ เห็นใจแกนะครับ แล้วก็ คิดถึงกรณีของตัวเองเหมือนกันนะครับ พอเราอยู่บนสถานการณ์ที่เกิดการเปลี่ยนแปลงในเรื่องของการทำงาน ในเรื่องของ รายได้ที่มี ก็ก็คิดว่าเราจริงๆในยุคนี้นะครับ ก็อาจจะทำงานอย่างเดียวคงไม่พอแล้วนะครับ คงต้องมีรายได้หลาย ๆ ทางเพื่อที่จะ เป็นการกระจายความเสี่ยงที่จะเกิดขึ้นด้วยนะครับ จากกรณีของตัวเองเนี่ยก็ใช้เวลาประมาณ สองถึงสาม ปีในการทำรายได้เสริมทำอาชีพเสริมนะครับ เข้ามาสู่อาชีพของไทยประกันชีวิต ก็จากปีนี้น่าจะเป็นปีที่สามที่ที่ทำอย่างจริงจังนะครับ ก็สองปีที่ผ่านมาก็รายได้ที่ได้รับมาเป็นรายได้เสริมตรงนี้มันก็เพิ่มขึ้นเรื่อยๆ ก็เป็นเท่านะครับ จากจากเดิม จากเดิมหนึ่งเท่าปีที่ผ่านมาก็เป็นสองเท่านะครับ จนทุกวันนี้ในเวลาสองปีที่ผ่านมาก็คิดว่ารายได้ที่ได้เข้ามาก็ก็เกือบหนึ่งในสามของรายได้ประจำแล้ว เพราะฉะนั้นถ้ามันอยู่ในอัตราที่เราสามารถที่จะเก็บไปได้อย่างนี้เรื่อยๆเพิ่มขึ้นเรื่อยๆแบบปีต่อปีอย่างนี้นะครับ ก็คิดว่าไม่น่าจะเกินสามปีเราน่าจะมีโอกาสที่จะทำรายได้ได้ มากเกินกว่ารายได้ประจำแล้วนะครับ เพราะฉะนั้นก็จริงๆอันนี้ก็พูดจากใจเลยคิดว่าอยากให้ทุกคนถ้ายังมีโอกาสมีแรง นะครับ ใช้เวลาว่างที่เหลือลองหาอะไรก็ได้ครับที่เรารู้สึกว่าเรามีความสุขกับการทำเรามีแรงที่จะลุกขึ้นมาทำหลังเวลาเลิกงาน หรือว่าเสาร์อาทิตย์ที่ว่างๆอะไรเงี้ยครับทำด้วยใจที่รักก่อนทำด้วยสิ่งที่รักแล้วพอถึงเวลาที่ มันสร้างรายได้ให้เราได้ด้วย มันจะยิ่งกลายเป็นแบบดีขึ้นไปทวีคูณนะครับ และอีกหน่อยรายได้นี้ถ้ามันเป็นรายได้ที่สามารถที่จะเลี้ยงดูเราเลี้ยงดูครอบครัวได้ มันอาจจะเป็นรายได้หลักในอนาคตที่มันมาจากสิ่งการทำสิ่งที่เรารักนะครับ เหมือนเหมือนตัวนายกระหน่ำเองก็เหมือนกัน พอได้ทำงานประกันตอนนี้แล้ว รู้สึกว่าเออมันก็คือตัวตัวตนของเราที่เราชอบดูแลคนอื่นๆ ญาติพี่น้องเพื่อนฝูงต่างๆ ปกติไม่ไม่ได้อะไรอยู่แล้ว ก็ก็ยังอยากจะดูแลเขา ยิ่งอันนี้ไปดูแลเขาแล้วเรายังได้รายได้จากบริษัทที่จ่ายกลับมาให้เราเป็นเป็น ค่าการดูแลลูกค้าครับ ผมว่านี่มันคือสิ่งที่ มันคือรายได้ที่เกิดจากความสุขใจของเราอะครับ แล้วถ้ามันเป็นรายได้ที่มันจะสามารถสร้างเป็น รายได้หลักในอนาคตได้ ผมว่าอันนี้ยิ่งยิ่งมีความสุขไปมากจนไม่รู้จะพูดยังไงเลยครับ เพราะฉะนั้นฝากฝากทุกคนนะครับ ใครที่ได้ฟังจนถึงตอนนี้อยากให้อย่างน้อยเริ่มคิดว่ามีรายได้มากกว่าหนึ่งทางดีกว่าดีกว่าการที่มี รายได้หลักทางเดียวก็เหมือนมีไฟหนึ่งดวงในบ้านที่เป็นไฟหลัก ถ้าไฟนั้นดับไปก็กลายเป็นว่า บ้านทั้งบ้านก็มืดไปหมดเลยนะครับ เราสู้มีไฟดวงย่อยๆ เล็กๆน้อยๆหลายๆดวง ดวงใดดวงหนึ่งดับไปก็ยังมีดวงอื่นที่เหลืออยู่ อย่างนั้นไม่ดีกว่าละครับ อันนี้ฝากไว้นะครับ ฝากฝากให้ทุกคนคิดจริงๆ ขอบคุณครับ